玉剣コン、一気に行くぞ。術式順転、出力最大。青、今だ。オッケー。
เป็นโกโจตัวแรกเลยที่อยากจะบอกว่า อยู่เกิน 7 turn แล้วนะครับ <laughs> สวัสดีครับผมนาย GB skill แรกของโกโจอาโอะนะครับเป็นการโจมตีทายุสึและไสยเวทใส่ศัตรู1ตัว พร้อมมีโอกาสยั่วยุอีก1 turn แต่จุดที่ดีของ skill นี้จริงๆแล้วมันเป็น skill ที่เพิ่มเกจ ulti เยอะมากๆเลยนะ ฉะนั้นถ้าอยากใช้ ulti ไวๆเนี่ยแนะนำให้ใช้ skill นี้ครับ skill ที่ 2 ถ้าใช้ตอนที่มี buff ไสยเวทแบบพิเศษอยู่นะครับโกโจจะ buff โจมตีกับ critical ให้ตัวเอง4 turn แต่ถ้าใช้ตอน buff ไสยเวทแบบพิเศษหมดลงแล้วเนี่ยโกโจจะ buff ใหม่เพิ่มอีก5 turn พร้อม buff โจมตีให้ตัวเอง1ครั้งใน3 turn ด้วย เรียกว่า buff กันจุกๆไปเลยอะร่างเนี้ย <laughs> แต่ตอนใช้มูเกนเนี่ยจะโดนตีแรงขึ้น1ครั้งใน3 turn ด้วย ฉะนั้นก็ระวังตอนเจอพวกกลางอาณาเขตได้ด้วยแล้วกัน เพราะเวลากลางอาณาเขตเนี่ยมันการันตีโดนแน่นอน skill ที่ 3 โจมตีไสยเวทใส่ศัตรู1ตัวพร้อมลด damage ลง2 turn โดย skill นี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เท่าไหร่ไปใช้ skill 1เพื่อให้ได้ ulti ไวๆจะดีกว่า และ skill ulti ของโกโจร่างนี้จะใช้อาโอใส่ศัตรูทั้งหมดในฉาก ความแรงถือว่าใช้ได้แต่ถ้าจะให้เท่ากับโกโจปิดตากับมุราสกิเนี่ยต้อง1ดาวขึ้นไปนะ
術式順転、出力最大。青、
抜刀。
行くぞ。
ここだ。
ตอนใช้ท่าประสานโกโจกับเพื่อนที่ใช้ ulti ด้วยจะได้ buff crit damage 4 turn ผมก็แนะนำให้ใช้ท่าประสานกับตัว damage นะครับ อย่าไปใช้กับตัว buff นะ ส่วน passive ของโกโจอาโอนะครับจะใช้มูเกนแล้วก็ buff พิเศษทันทีเมื่อเข้าฉากต่อสู้ และทุกครั้งที่ตีติด crit จะ buff โจมตีให้ตัวเองอีก5 turn นานจัดๆ ใครมีตัว buff critical ให้เนี่ยก็แนะนำให้เล่นคู่กับโกโจอาโอนะ ช่วยได้เยอะ และเทคนิคการเล่นโกโจอาโอเนี่ยก็ง่ายกว่าที่คิดนะ <laughs> คือ turn แรกมาเนี่ยให้ buff ก่อนนะครับ แล้วก็ skill 1ไปยาวๆจน ulti ได้เลย ผมให้เลยไม่เกิน3 turn ถ้า last mon ได้นะ พอ ulti เสร็จแล้วก็กลับมาวน loop เดิมแต่ว่า skill 2รอบนี้เนี่ยต้องใช้2รอบนะ คือเอาหมู่เกณฑ์รอบนึงแล้วก็เอา damage อีกรอบนึง แต่ถ้าอยากได้แค่หมู่เกณฑ์เนี่ยก็กดแค่ครั้งเดียวพอนะ และจากเทคนิคการเล่นนี้เองผมก็แนะนำให้อัพ4นำ1ตาม skill 2แนะนำอัพค้างไว้ที่5ก่อน ส่วน skill 3เนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะ เสียดายที่มันเป็นลด damage ถ้าเป็นลดเกราะเนี่ยจะน่าใช้มากกว่านี้เยอะ ส่วนเมมหรือฟิล์มที่แนะนำให้โกโจอาโอเนี่ยก็เหมือนร่างอื่นเลย คือมุราสกิกับโจโกะ แต่ถ้าใครเปิดได้เมมใหม่ตู้โกโจมาเนี่ยก็แนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยนะ เทียบมุราสกิได้เลยถ้าใช้กับตัวสีเหลือง yellow ทั้งนี้ถ้าใครยังกดไม่ได้จริงๆเนี่ยก็แนะนำการ์ดโกโจอีเวนต์ใหม่ล่าสุดนี้เลย สามารถใช้แก้ขัดไปได้ก่อนนะ